โอ้บรรยากาศดีครับ เนี่ย เขาเจ้าไอ้พามาหากินเนี่ย มาหากับเขากับน้ำกินแถวนี่ นอหาปูหาปลากินมึงเนี่ย บ่าวโรงงานสาวโรงงานครับผม เนี่ย หาใส่ดอกใส่ดังไป โอ้มันหนองใหญ่ได้พี่น้องหนองใหญ่บรรยากาศโดยรอบโอ้บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าน้ำมันลงเนาะน้ำมันลง โซนนั้นก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์วะพี่น้อง แผง เอ้ยเบิ่ง พุ่น ก็จะมาหาปูหาปลากิน โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย อืม เอาไปพี่น้องเอาแซ่บๆเหมือนกันครับผมอันนี้ไป สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยมากับเมนูเนี่ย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 พี่น้องเนี่ย โอ้ยจุเนาะพี่น้องเนาะจุกับบรรยากาศช่วงเช้าครับผมจุเนี่ยสดๆแซ่บๆเหมือนกัน แล้วก็ตับสดๆได้พี่น้องเนี่ย ตับสดๆผักเข้าก็ตามที่เห็นเนาะพี่น้องเนี่ยผัก มีผักกาดหินผักอย่างเงี้ยผักหอมชีหอมพี่น้องโอ้นี่ หลายอย่างอยู่ โดยเฉพาะเขามีมะระ มะระขี้นกเนาะพี่น้องเนาะเอ้า ก่อนจะกินพี่น้องก่อนจะกิน ตามประเพณีวัฒนธรรมของเป๊กก่อนแดกครับผมเอาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาจักหน่อยเพื่อกินข้าวแซ่บครับผม เอ้าพอว่ากันครับน้ำหวานขวดหน่อยคือเขาแหละ เป๊กเข้าไปมันได้ <laughs> กินยังก็แซ่บพี่น้อง อืม เอาพี่น้องเอาโอ้นี่แจ่วขมๆเฮ็ดอวดๆเลยนี่ เอ้ย ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาสัวใส่กันหน่อย สัวเลย เฮ็ดแข็งๆโอ้ยแซ่บผมว่า กับบรรยากาศช่วงเช้าพี่น้องโอ้อากาศลมพัดวีๆอยู่ลมหนาวเนาะ อืมบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม ขมอำลำดีขนาด อืม อืม คือคือพี่น้องคือ แซ่บบ่ อืม อืม ตับ สดใจได้พี่น้อง สกเด็กใส่ให้ สกเด็กเนี่ย อืม เฮ็ดอูดัวนี่แจ่วก็ได้ อืม ตับหวานขนาด อืม อืม มื้อนี้เอา เอาบรรยากาศริมหนองมาฝากพี่ น้องมื้อมึง โอ้บรรยากาศดี อืม เนี่ย เนี่ยขายได้เนี่ยสัน อืม เออ อืม อืม มื้อนี้ลูกพี่เพิ่นบ่มานำมื้อนี้ เพิ่นกลับบ้านพี่น้องเอ้ย หยุดยาวหยุดหลายมื้อ เสาร์อาทิตย์จันทร์ เนาะ เพิ่นได้กลับบ้าน อืม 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 ขอท่า โดนๆมากินเที่ยวนี่โอ้ คักคักพี่น้องคัก อืมขี้หมกแตกเลย อืม อืม เฮ็ดดูๆเลยคำใหญ่ๆเลย อืม อืม โอ้ นักรบอาละวาดแล้วมัน อืม ว้าว ลมพัดวีวีเว้ย โอ้เย็นดีแท้วะ บรรยากาศดีก็เจริญอาหารให้พี่น้องกินหยังก็แซ่บ เนาะ คุยไปรถ เออแจ่วมาหน่อยโพดพี่น้องเอ้ย อืม อืม ตับ โอ้แจ่วเบิดแล้วพี่น้อง อืม อืม ผักยังมีแต่หนอดแก่เนี่ย อืม สุกเด็กเลย แซ่บๆโอ้ นักรบหลายพี่น้องมื้อนี้ อาละวาดแล้วพวกนี้ อืม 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 สั่งเนี่ยสั่งแจ่วมีหน่อย อืม อืม เข้าท่า อืม ตับสดๆฮะ อืม แจ่วขมเห็ดมันหน่อยบ่พี่น้องเมื่อเบิ่ง อืม อืม แก่ อืม โอ้ยเสียงเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แจ่วเบิดก่อนเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม โอ้ที่เด็ดตับ มื้อนี้ได้ตับแซ่บมากมื้อนี้ตับสด แจ่วเบิดพี่น้องเอ้ย แจ่วเบิดแล้ว <laughs> เกลี้ยงถ้วยเลยมื้อนี้ แต่เนื้อยังคือเก่าอยู่โอ้ อืม กำลังสิแซ่บ โอ้ยห่อใส่ถุงมาพี่น้องเอ้า สวดลงถุงมั้ง เอาทิ่มเลยเก็บลงมาก็นะ แรงแซ่บไหม โอ้ เนี่ยโซกแรงทีเลย <laughs> โอ้ไปว่ากันเบิดแล้ว เอา เนี่ย เล่มถุง อืม อืม เอาพี่น้องไปเนาะ คลิปนี้มือนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ทำนี้กันครับผมคลิปหนาเอาไว้พอดไหม ก่อนจะเบิ่งคลิปหน้าพี่น้อง ฝากไอ้กดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ผมเนี่ยเด้อครับผมเด้อ ตั้งช่องเป๊กก่อนแดกครับผมสำหรับมื้อนี้เป๊กก่อนแดก ขอกล่าวมาสวัสดีครับ